เก็บภาพบรรยากาศนะครับมื้อนี้ เป็นบุญบ้านตาดภูวงครับ วันที่ 8 มีนา กลางเว้นไม่มีลำซิ่งครับวันที่ 8 แต่ว่ามื้ออื่นวันที่ 9มีหมอลำคณะใหญ่ครับรัตนศินินตาไทยราชครับมื้ออื่นยังมื้อแลง แต่ว่ามื้อนี้มาเบิ่งหมอลำซิ่งก่อนครับช่วงเช้า เมื่อและบ่
เมื่อแล้วจ้า
อ้าวคือเมื่อไว้แท้
เมื่อไว้อยู่ย่างน้ำหลาน
บ่ขึ้นทั้งคู่คนอ๋อครับครับ อ่ะ นี่ครับสอยดาวผมก็ได้รางวัล สู่ผู้สู่คน ช่วงนี้ก็ช่วงบ่าย 2บ่าย 3แล้วครับ ผู้คนก็ ทยอยออกเมื่อแน่ นี่คือวัดรัฐภูมินะครับวัดรัฐภูมิ วัดบ้านตาดภูวง มือแรกก็จะมีหนังนะครับมีหนังพร้อมมือแรก ครับ
จะให้ต้องคำสัญจรสำหรับเจ้าของแบงค์ร้อยนะฮะ
มือแรกมีหนัง บุญสองมือ
คนโสด พี่ส่งเสียง
สองมือ สองคืน บุญมาตาดภูวงครับ มือนี้มีลำซิ่ง แต่มืออื่นมีหมอลำคณะใหญ่
วันเธอเดือด สงบไปลงลงจะได้อยู่เสียทองไอ้ทนโน้นนอนมือกันหน้าคนไม่เคยส่งตาก็ยังขาดอยู่ตามตะพูดใส่การเสด็จของใส่ใจ รักแต่ห่วงใจอยู่ที่ไหนเนาะคนรักเราเส้นทางโตข่าวขาวคนใกล้ไกลเลยมีแฟนเหลือเพียงที่มันคือมาหนึ่งก็พอได้เออแอบสลายอายหมดหวังแล้วพี่จะได้เดินกลับคืนมาหมื่นมันน้ำตาเราแค่มีปาฏิหาริย์พี่คอยส่งสัญญาณสั่งใจให้เธอรู้ว่า มีชายคนหนึ่งอยากมาฝันนอนวันสุขมาอยากให้เดินวันกลับมามา มามา มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วันเดือนก็เลื่อนพ่อสวยวันเดือนก็เลื่อนพ่อสวยแดดทั้งหัวใจพี่บ่เดือนกับแม่ก็มาคอมแพ็กก็ยังมีให้เจ้ายืนเก่าบ่เป็นไผอายมาเสมาหนึ่งหาสองคำเดินแล้วน้องมาเจอได้ยินบ่มีคนบ่นั่นคืออาย นั่นคืออาย ขอบคุณครับ รักสาวไซยีนโอเคครับ
ไม่ว่า
เดี๋ยวทำให้นะคุณพี่นะ ทีมงานคนพาเวท เสื้อสีเขียว
สงสัยมันหลายคุ้มเนาะ เสือหลายสีแห้งเลย
นับไปนับมามันหลายคิวเลยเดี๋ยวผู้ขอมาเนี่ย ไปกันต่อในรอบนี้ครับฝากพิเศษสุดสำหรับแฟนของผู้สาวอายและสุขพอ เขาจะหอดหัวคนคู่ควรเจ้าเรียกเพียงใจอายหากบอกจะเลือนโลซึมซึมเอาใจ เรวาสนาเจ้าทอฟ้ายังผ่านวันเพชรจะเดินจากไปว่าใจอายพอ ราน สอพ่อนั้นยาบักกำแพงใจไหนยังเชื่อรู้ฮะสู่ไปยังบ่สู้ฟังสุขตัวมาขอส่งแรงใจเธอไปใส่ปีกับไฟเพื่อจากไปเดือดจบที่เธอจะกันก็ดีเสดออายหา ทำได้ลองคนใจร้านโอ้ มาไอปล่อยไอจมความเศร้า เจ็บอีหลีก็เรียกจะมา แปล ผมสอน เธอพวกแค่ได้เกิดแต่สักคนโจดอกเธอพวกไก่มาต่อในหัวมาถึงมาอาชีพไว้แท้เธอไม่ใช่ที่เธอที่เดือดไม่ได้ชอบขอให้ไม่สมบูรณ์กับคนนักสู่อย่างโซดาได้มาคือคืนนา ขอจดจำในสิ่งดีนี้ อดก็ลืมปีที่เคยร่วมกันใช้ชาเป็นแฟนเขาเดินภาษา เป็นแฟนเขาเดินภาษาอะไร ผู้ทำเสียใจไอ้ก็รักถึง เอาสาระผม ใจตายก็ยังสอบเจ้าในใจไอ้ก็ยังมีเจ้า ถ้าขอขึ้นหอกก็ส่งขึ้นหอกก็ส่งขึ้น
ครับเก็บภาพบรรยากาศไปเบิ่งครับ
ไปกันต่อในรอบนี้แล้วกันครับยกย้ายสายสะโพกกันไปเรื่อยๆที่รักษา สามสองตาผู้วงทรงเสียง
มันดัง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 มาเด้อเรียกดั
ยิ้ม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  ยิ้มยิ้มสู้
ง
นี่ครับผู้สาวบ้านตาดผู้วง
ขอเชิญเรื่องกันยาวๆในวันนี้กันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณมากๆสำหรับรางวัลน้ำใจเด้อค่ะจากทีมงานป้าป๋าสุหล่อใจดีหน้าเวทีด้วย
มีแต่ผู้งาม ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป
สู้เขาเด้อพี่เด้อ
คนสวยอยู่แล้วมันก็ต้องสวยนะ